อันนี้อ่ะปลา
เอาหางไปถือไป
อาหารเช้าของเดมี่นะคะ วิววิววิว วิววิว
เดี๋ยวนี้เอาหางไปไหว้ไหว้ไหว้
หางว่ายน้ำว่าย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  ว่าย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  ส่วนเดมี่กับแม่กำลังแทะชิ้นนี้อยู่นะคะ
บายบายบาย
ไหว้ไหว้
ว่าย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 
ไปไหว้ค่ะเอาหางไปไหว้คือนึกไปไหว้
ว่ายว่ายไม่ได้เดี๋ยวเขากินเข้าไปนะยาย นี่เดมี่ปลาอย่างนี้ ปลาอันนี้นี่นี่นี่
เคี้ยวก่อนไม่มีเคี้ยวให้หมด มันมีหนังด้วยคุณพี่เดีย
นี่หางปลานะเดมี่นี่หางปลาแล้วทำไง
เอาหนังออกดีกว่าพี่เดีย
ฮะ
เอาหนังมันออกดีกว่า
ไม่ได้เคี้ยวได้ ว่าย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 แล้วก็ว่าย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  ฮะ
มันเหนียว
ปลามันว่าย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  ว่าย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 
ดี
กินอีกเหรอโอเคอ่ะ เดี๋ยวนะ มีแกะให้กิน เอมมี่กิน
วายวาย
อ่ะ ว่ายว่าย อ่ะนี่ปลาเดมี่กินปลาจาระเม็ดทอดค่ะวันนี้ยำยำเอาข้าวสวยได้ไหม โอ้โหดูสิ
เห็นแป๊บเดียวเอง
อ่ะอันนี้นะข้าวสวยวันนี้ไม่มีข้าวเหนียวมีแต่ข้าวสวยเดมี่หยิบกินเองนะคะอันนี้ปลา อร่อยไหม ยำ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  อ้าม อ้ำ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 
นี่ยังอยู่นี่ยังอยู่นี่ ใส่ปากใส่ปาก นี่ยังอยู่นี่
อันนี้เหรอเดี๋ยวอันนี้ทำให้นี่
นี่ไงคะนี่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 
อืม ใช่
บายบาย
เอาว่าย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 อีกเหรออีกเหรอว่ายว่ายว่าย
ว่ายว่าย นี่นี่ข้าวนี่ข้าว
นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่
นี่นี่นี่เดมี่เดมี่
นี่นี่นี่
ตัวนั้นว่ายไม่ไหวนะตัวนี้กัน
อ่ะตัวใหญ่นะอันนี้หัวปลาว่ายละว่าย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  ว่ายว่ายว่าย โอ้ วันนี้ปลามันว่ายแล้วนะ
ไว้
อันนี้ปลามันวิ่งแล้วนะมี่ <laughs>
ป้า
อ่ะอันนี้ ปลา ว่าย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 
บายบายบาย
เอา ปลาว่าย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 
บาย
เอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่อ่ะยาย ตัวใหญ่มาว่ายละ ว่าย ว่าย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 
ป้าป้า
เอาหางมาด้วยเอาหางมาด้วย
ปลา ไปเอาว่ายว่ายเอาเหรอเอาสองอย่างเลยใช่ไหมปลามีประกอบร่างให้อ่ะ ว่าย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  ว่าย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  ปลามันว่ายน้ำไงเดมี่มันว่ายว่ายอยู่ไง
บายบายบาย
อ่ะเนื้อปลา อ่ะเนื้อปลาอ้ำ
ไหว้ลูก
อ้ำ
มันกินแต่ชิ้นหนึ่งอ้วน
น้ำ
นี่จะหมดชิ้นละ
เอาหางไปหางไป
อ้าวเดี๋ยวสิอันนี้ยังไม่หมดเลยยาย
บาย
ไว้อันนั้น daddy อันนี้มัน
อันนี้ไม่ได้
daddy
อ่ะ
แปะบนหัวอันนี้ daddy <laughs> Good morning นะคะ <laughs> อันนั้นคือ daddy อยู่บนหัว Demi ดี ใช่ไหมดี
นี่ไงนี่ไงนี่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 
อ้ำ
น้ำ
ได้กินแล้วเหรอ
ครับ
ขับมาเร็วจะกินแล้ว
ยายบอกยายจะกินแล้วนะคะทุกท่านยายหิวข้าวนะคะ ยายเอา ปลามาเป็นของเล่นเดมี่ <laughs> กินไม่ได้
ข้าวสวยปะ
ข้าวสวยไหมคะเดมี่เอาข้าวสวยไหม
สวย
เอาไหม
อ่ะ
เอาไหมเอาข้าวสวยไหม
ใส่นี้ก็ได้
นี่ไงข้าวสวย
บาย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 
อ่ะอันนี้ข้าวสวยนี่อ่ะอันนี้อะไรเดมี่นี่อะไร
ชอบ
ข้าวสวย ข้าวสวย เนี่ยกินนะลูกไม่ได้อ้ำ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 อร่อยไหม ยำยำ
เคี้ยวให้หมดปากเหรอลูก
ดูตัวเองในเนี้ย
อร่อยไหมคะเดมี่ อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมคะ
อ๋อ อ่ะ
อ๋อนั่นนั่นนั่น
ไม่ทำค่ะ
เอาข้าวสวยไหม
เอาไหมเฮ้เดมี่ วาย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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาปลา
วาย
ปลาอ่ะตัวใหญ่
ปลา อันนี้เหรอเอาตัวใหญ่ใช่ไหม วายวายวาย
ติดอยู่ตรงนี้
ปลาปลา
วาย ปลานี่ไง วาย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 
บาย
วายอ่ะประกอบหาง วาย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  วาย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  ปลากลับหัวแล้วเดมี่ ปลามันดิ้น ดิ้นดิ้น ปลามันดิ้น
เอาว่ายมาหายายบ้าง เอาปลาว่ายมาหายายบ้าง
ไหนเอาปลาว่ายหายายนะปลากลับหัวแล้วปลาว่ายน้ำถอยหลังโอ้ อ่ะกินหางปลา อ่ะเดมี่กินหางปลาอ่ะ ยำ
นม
ทำหน้า เดมี่ นี่คืออะไร
ไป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 
ว่ายไปหายาย
ว่ายอ่ะว่าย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 
นี่
ฮะนี่ ทำไงปลาดำน้ำ
ไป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 
อ่ะว่าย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 
อ่ะปลาโชว์ซี่โครง
ปลาโดนยายกินว่าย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 
ไป
อ่ะอะเดมี่อะเดมี่งับนี่งับตรงนี้กัด กัด กัด นี่กัดตรงนี้กัด กัด กัด
โชว์ตรงนี้แม่
โอเค
เอาข้าวสวยไหม
เดมี่หางปลา
อ่ะข้าวสวย ข้าวสวยไหม
หางปลา เดมี่เอาข้าวสวยไหมคะ เอาไหมอันนี้เอาไหมข้าวสวย
เอา
เอาเหรอ
ค่อยๆเคี้ยวเอาให้หมดปากก่อน
เคี้ยวก่อนเคี้ยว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 
หมดปากยัง นี่อย่าเพิ่งใส่มันลูก
อ้าวยัด เดมี่จอมเขมือบแล้วก็ติดคอหรอก ยำยำยำ หมดปากยัง
อืมเดี๋ยวติดคอนะลูก
นั่น
เคี้ยวให้หมดปากก่อนเดี๋ยวติดคอ
เคี้ยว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  เคี้ยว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 ยำยำ อ่ะกินน้ำตามนะเคี้ยวหมดปากยัง
ดูดเอาไม่ดีเหรอลูก
หมดปากยังเอาไหนดูสิหมดแล้ว
ดูดเอาดีกว่า
เดี๋ยวมียกน้ำ ยำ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  อร่อยไหมคะเดมี่ อร่อยไหม
เพิ่งเอามาวางเมื่อกี้
อร่อยไหม <laughs> มองตัวเองแบบ
กิน
อร่อยไหม
แวว
แป๋วแหววเหรอ ข้าวต้ม วาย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 เดมี่ปลา
ปลา
ปลาขอกินปลาแล้ว
กินไหม กินไหม กินไหมคะ
ลิง
อันนี้อะไร เนี่ยอันนี้อะไร
ปลา
แล้วเดมี่จะกินใช่ไหม
ปลามันยิ้มให้เห็นปลามีตาสองตา
เดี๋ยวมีทำให้อันนี้ทำให้ นี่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  หางมัน
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ปลา
ตามันอ้าปากมีปากเหมือนเดมี่
ยำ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  เงียบเงียบ
หันปากให้น้องดู
เหรอ
มีลูกตาด้วย
อืม อืม
เอาน้ำไหม
เดมี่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 
เอาน้ำไหมคะ น้ำไหม
เดมี่กินปลา อันนี้ปลากรอบๆนะคะ อ่ะ
ไม่เอาใส่
ไม่ใส่
อืม
มัน